พอกลับมาอยู่กรุงเทพแล้ว ก็คิดฮอดลมวอยๆ พัดโชยเย็นสบายสบาย อยู่ท่งนาบ้านเฮา ผมว่าคนอีสานหลายๆคน ก็สิคิดฮอดบรรยากาศดีๆจั่งซี้ อยู่ท่งนา อยู่บ้านเฮาบ่ต่างจากผมเนาะครับ ยิ่งได้นั่งใต้เถียงนา นั่งเบิ่งลมพัด ใบไม้ปลิวไสว บันเทิงใจโพดโพ บักโม่บักแตงอีหลีครับ มื้อนี้ผมอยากเว้าเรื่องต้นไม้ สิ่งแวดล้อมใกล้โต เพราะช่วงต้นเดือน ที่เพิ่งสิผ่านมา มีผู้ใดฮู้บ่น้อครับว่า เป็นอีก หนึ่งวันที่สำคัญของเฮาชาวโลก ห้ามิถุนา เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกพะนะพี่น้อง ถ้าเว้าถึงวันสิ่งแวดล้อมโลกนี่ ทั่วโลกเพิ่นจัดมาโดนแล้วเด้ครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มีองค์กรสหประชาชาติเป็นโตตั้งโตตี โดยมีจุดประสงค์ ให้มนุษย์ ตระหนักถึงเวลาต้องแค่ต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อมครับ วกกลับมาที่ต้นไม้ อยู่เถียงนาน้อยนี่เนาะ ผมรู้สึกเลยครับว่า ความเย็นที่มาจากลม ผนึกกำลังจากอ๊อกซิเจน ที่ต้นไม้ซอยกันปล่อยออกมา สร้างความร่มเย็นได้อย่างลงโตบ่มีที่ติ นี่แค่บ่กี่ต้น ยังส่งมอบความเย็นสบายได้ขนาดนี้ ถ้าปลูกเพิ่มจักหนึ่งร้อยต้น มันสิเย็นตืม เย็นเพิ่มส่ำใดเนาะครับ ต้นไม้มีความสำคัญกับชีวิตมนุษย์อีหลี เห็นได้ชัดเลยครับว่า ตอนที่อยู่นอกบริเวณเถียงนา มันฮ้อนโพดฮ้อนโพ ปฏิเสธบ่ได้เลยครับ ชีวิตคนเฮานี่ เป็นหนี้ต้นไม้ สิ่งแวดล้อมทุกอย่าง บ่ว่าสิแม่นต้นไม้ น้ำหรือว่าไฟ เฮาต้องใช้อย่างรู้คุณค่าเด้ครับ ระวังเด้อครับ ผู้ใดใช้น้ำบ่ประหยัด หรือผู้ใดมักตัดต้นไม้ทำลายป่า เกิดชาติหน้า บัดสิได้ไปเกิดในประเทศที่แห้งแล้ง ต้นไม้บ่มี น้ำสิกินสิใช้ก็หายาก หายกว่าหาเพชรพู้นแหล้วครับ อย่ามองข้ามคำเตือนจากผมเด้อครับ ผู้ใดกำลังสิตัดต้นไม้ เซาก่อน หยุดก่อนเด้อ ต้นไม้ต้นหนึ่งกว่าสิใหญ่สิโตได้ ใช้เวลาหลายปี ในความคิดของผม ถ้าตัดต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มันต้องปลูกต้นไม้ประมาณร้อยต้นพู้นละ จั่งสิทดแทนกันได้ เพราะฉะนั้น ซอยกันรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อชีวิตที่ดีของเฮาชาวโลกนั่นแหละครับ อย่าลืมเด้อครับ ต้นไม้คือชีวิต คือผู้ให้อ๊อกซิเจน ให้เฮายังมีชีวิตอยู่ได้ สันดอกว่าพี่น้อง ก่อนจบ ผมก็อยากนำเสนอภาพบักเหม่า ซึ่งผมก็บ่ได้สัมผัสมาโดนหลายปี ผมกับแม่เก็บระหว่างทางจากนาครับ บักเหม่านี่ความแซ่บระดับ world class แต่หาได้ในป่า หรือข้างทางเท่านั้นเด้พี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจกัน ก็ขอให้โชคดี สุขี สุโข และก็สุขัง กะละมังหม้อ ก็ให้เต็มไปด้วยเงินทองเด้อครับ เถียงนาน้อย น้ำ มีต้นไม้ใหญ่ๆให้ ร่มเงา ความเย็น ชีวิตมนุษย์นี่ขาดต้นไม้ไม่ได้เลย น้ำเต็มไปด้วยต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ๆที่ให้ความร่มรื่น สบายใจ ให้อ๊อกซิเจนแก่เราและโลกใบนี้ คือหม่นอยุ่จั่งสันแดง
มันอมเดเด้
มันเห็นว่ามันมีหูหยังที่ มันรู้อะไร ใช่ไหมแดง เอาเข้ามาอีกทีเร็ว
ขาด
แดงเข้ามาอีกทีเร็ว อ้าย โอ้ แดดดีจังเลยวันนี้ ชอบไหมแดงบรรยากาศแบบนี้ อยู่กรุงเทพกับตรงนี้ในที่ไหนน่าอยู่กว่ากันแดง สูงใหญ่เลย
มันบ่ตัดงานนั่นดอกมันห้อยครับ ตัดงาออกก็ได้เป็นหมุน
มีความร่มรื่นดีแท้ๆต้นไม้พอใหญ่แล้ว ต้นดูได้เนาะซุ่มนี่แม่นบ่แม่ ฮะ
เป็นเป็นโบไม่ตาแต่นี่เป็นโบไม่ตาแต่เป็น เป็นโบมันแกนหนีเห็ดตกให้หนู
อันนี้ต้นนี้ถึกติ
อืม หมากไม้ถึงเนี่ย
อ๋อ ต้นอันนี้นี่ที่ซุ่มไอ้แมงข้ามมักยูนบ่
เออ มีฮอดก็เลยมาเพิ่ง
ระหว่างทาง
เหมือนแม่เหมือนของพี่ออมสินอะ
กลับจากนาครับ
เหมือนเหมือนมอเตอร์ไซค์ของพี่ออมสิน
ไม่เห็น บักเหมาครับ โอ้ข้างทางสวยงาม
มาเข้าจุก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 ว้าวว้าวน้ำน้ำน้ำ
บักเหมาบักเหมาบักเหมา
โอ้ย
โอ้ย ถ้ามีบักเล็บแมวด้วยจะสวยงามมาก อืม
หมักเล็บแมวคืออะไร
ไม่ใช่หน้า
ก็ผลไม้ทางภาคอีสานครับ อันนี้เรียกว่าบักเหมา
บะ
ดกทีเดียวนะแอนฟิล
นี่ไงหมักเมา
บักเหมาครับโอ้ยดก
เก็บได้แล้วหนึ่ง
ถ้าบอกเหมาเขาขายมันเหมาไง
แดงแดงกินไหมหรือเปล่า
ลูกไงแสบ
แดงกินหรือเปล่า
อ่า
นี่
หนามเกาะ
กินหรือเปล่าพูด
อันนี้ มีต้นบักเล็บแมวติดกับต้นบักเหมาเนี่ยนี่ แต่บักเล็บแมวเนี่ยยังไม่มีลูกครับ
ฮะ
นี่นี่นี่ต้นบักเล็บแมวเนี่ย นี่ครับมีหนามด้วยต้นนี้ แต่นี้ต้น บักเหมา ครับ
ก็โดนหนักแมว
ใช่ครับ
เจ็บมาก
โอ้
อืมแล้วเรามากินกับหมกหลายบ่เป็นอย่างนี้เลย
แดงกับสีน้ำเงินนะ
แดดแดดแดง
อืม
พ่อระวังงูนะครับ
เก็บจากต้นเห็นเห็น
พ่อครับระวังงูหน่อยนะ
ครับ
พ่อแดงเขาขึ้นไป ไปไหนก็ไม่รู้เลย
ขึ้นไปไหนแล้วแดง
พ่อเขาขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ลงมา แล้วก็ตั้ง
ทีเดียวครับ